การกีฬาแห่งประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย จัดโครงการอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยชาวต่างชาติระดับพื้นฐานครับ ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่โรงแรมดาราจังหวัดภูเก็ต โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมชาวต่างชาติกว่า หนึ่งร้อย คน สะท้อนถึงความสนใจและความเชื่อมั่นในหลักสูตรมวยไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากการกีฬาแห่งประเทศไทย โครงการจัดขึ้นเพื่อมุ่งถ่ายทอดองค์ความรู้มวยไทยที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและอัตลักษณ์ไทย โดยได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับ A License กว่า สิบ ท่าน ร่วมบรรยายและฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกสอนในระดับนานาชาติได้อย่างมีมาตรฐาน พิธีปิดโครงการมีขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ได้รับเกียรติจากนายธีรวัฒน์ สินอาชานะครับ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายธราวุฒิเพชรละผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต คณะผู้บริหารและวิทยากร ร่วมมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม นายธีรวัฒน์ศิลปอาชากล่าวว่าผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนามวยไทยให้มีมาตรฐานเดียวกันในระดับสากล พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าผู้ผ่านการอบรมจะนำความรู้และประสบการณ์ไปถ่ายทอดและพัฒนานักมวยไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ผู้ผ่านการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของเส้นทางการพัฒนาศักยภาพผู้ฝึกสอน โดยสามารถนำผลการอบรมไปต่อยอดและสมัครเข้ารับการอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยในระดับที่สูงขึ้น C License ในอนาคตนะครับ อันเป็นส่วนหนึ่งของการขยายเครือข่ายมวยไทยในเวทีนานาชาติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สำหรับโครงการอบรมรุ่นถัดไปจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรมบูติกโฮเทลพัทยาจังหวัดชลบุรี